โอ้โหไม่ไม่เคยได้ออกงานอีเวนต์มาสิบกว่าปีสิบป่ะ ไม่เคยได้เจองานอีเวนต์มาสิบสิบปีอะเนาะ ไม่เคยออกอีเวนต์มา เออทำแต่รายการทีวีก็ไม่เคยเจอคนแบบอยู่ดีเป็นโรคบ้าขึ้นมาแบบว่า
มันมีความตื่นเต้นนะแม่
เป็นคนที่แบบว่าก็คือจะทำงานเหมือน รูทีนกรอบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พอเราขึ้นเวทีมันมีคนกรี๊ดให้เราเยอะ
เออมันไม่เคยแบบว่าเราจะเจอแต่คนแบบว่าอยู่ อยู่เหมือนเดิมอ่ะ
ดู ดูมีพิรุธนะแม่บนเวทีเมื่อกี้ดูแบบมอง
ทำอะไรทำ
ทำยังไง
ทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าครั้งหนึ่งเคยเคยอยากได้เงินเยอะๆน้อง
จ้ะ
ทำพิธีกรอีเวนต์อ่ะเขาก็ให้เงินเรามาตั้งเป็นแสนนะ
อ๋อ
บอกพี่มดทำพิธีกรให้หน่อยเปิดตัวอะไรเงี้ย
จ้ะ
แล้วเรากำลังจะขึ้นเวทีคือยื่นไมค์ให้คนอื่นทำเลยอ่ะแล้วก็ต้องเรียกไอ้นุ้ยหรือปุ๊กโกะมาทำต่ออะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ไม่ ทำไม่ได้มันกลายเป็นโรคโรคจิตชนิดหนึ่งว่าแบบไม่ไม่มีความมั่นใจเวลาเจอคนเยอะๆแล้วอ่ะ
แต่แต่วันนี้เราทำได้แล้วนะคะใน
ได้ไหม
ใช่ในฐานะ
ได้
ไม่รู้อ่ะ
brand ambassador ด้วยไม่ได้
จริงๆแล้วโชว์ร้องเพลงนะคะแม่
ไม่ไม่ได้
เออเหตุผลที่รับ
เหตุผลที่พี่มดยอมรับพรีเซนเตอร์นี้ค่ะ
ตอนแรกมันปฏิเสธไปเลยสามโหอย่างที่เขาพูดนะฮะหกเดือนเจ็ดเดือนคือไม่เอาเลยคือว่ารู้สึกตัวเองกับตัวหมูตอนจะให้มานั่ง slim concept มันมันไม่ไหวอะไรเงี้ย คือมันจะผอมได้ยังไงอะไรเงี้ย
จ้ะ
แต่ปรากฏว่าเฮ้ย เราแค่ อยากจะดูสุขภาพดีอะไรเงี้ยก็เริ่มไปออกกำลังกายเนี่ยอย่างที่บอกมือไปชกมวยอะไรเงี้ยแล้วก็ ตัวเองก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ได้ตัวเนี้ยเป็นตัวช่วย
จ้ะ
แล้วมันก็ได้ผลจริงๆนะฮะ
อืม
มันก็ตอบโจทย์จริงๆกับหลายๆอย่างก็เลยรู้สึกว่าที่จนครั้งอีกครั้งหนึ่งเขาก็ เข้ามาคุยกับเราปุ๊บโอเคพี่ถ้า เอวเราลงสักนิ้วหนึ่งไม่ต้องสองนิ้วหรอกเพราะว่าในชีวิตเกิดมาไม่เคยผอมลง
อืม
ถ้ามันลง ก็จะรับทำงานอะไรเงี้ย
ทุกอย่างต้องก็พูดการออกกำลังกายเหรอแม่
ทุกอย่างมันต้องออกกำลังกายอยู่แล้วน้องถ้าทาให้ตายกินให้ตายมันไม่ออกกำลังกายก็อ้วนอยู่ดีอ่ะ
อืม
หรือหรืออาจจะเป็นเพราะแบบพรีเซนเตอร์ค่าตัวพรีเซนเตอร์แปดหลักจบจบ
โอ้ไม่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  ก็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 เขาก็สู้อะไรแต่หมายถึงว่า
อ่า
แต่ก็คือโอเคแหละ
เรียกว่าเงินไม่ถึงไม่รับ
ไม่ไม่อ้อยรับค่ะวินาทีนี้รับหมดแล้ว
แต่ว่าก็ปังมากเลยครับพี่มีพรีเซนเตอร์หลายตัวมากเลย ผ่าน
เยอะเหรอเออตั้งแต่ตัวเองก็งงตัวเองเหมือนกันอยู่ อยู่มาเมื่อกี้เพิ่งรู้ถามพี่สมศักดิ์กี่ปีโอ้ยี่สิบปีเนาะก็เพิ่งมาสองสองสามปีเนี้ยแหละฮะที่แบบมันก็แปลกๆว่า อยู่ดีๆมันก็เยอะขึ้นมา
พี่มดก็มั่นใจในการแต่งตัวมากขึ้นเริ่มเปิดอกเริ่มโอ้ยอะไร
โอ้เหรอไม่รู้วันนั้นมันไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะก็แค่แบบว่า หาเสื้อเสื้อที่เขาทำมาให้เขาเอาซื้อมาให้ก็เลยเอามาใส่กันนะแล้วกลายเป็นแบบสงสัยอ่านข่าวแตงโมด้วยมั้งใช่ไหม
จ้ะ
ก็น่าเป็นคน
แต่คนก็แชร์ภาพนั้นเยอะเราเขินไหมคะเออ
เออ
ก็ไม่เคยมีคนแชร์เยอะขนาดนั้นก็
อ่า
ก็เคยเห็นคนส่งมาให้ดูเยอะอะฮะ
เรียกว่าแซ่บขึ้นได้ไหมคะ
ไม่แซ่บอะฮะเหมือนเดิมแก่ลงฮะ
โอ้ย เออ
บรรยากาศวันนี้เหมือนเข้าวงการใหม่ๆไหมคะ
เนี่ยตอนนี้แบบสัมภาษณ์ก็ยังตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เหมือนดัดจริตเนาะ แต่มันเป็นอยู่ดีๆเมื่อก่อนก็เคยคุยกับ ทุกคนอะเฮ้ยเมื่อก่อนเราก็รวยมาจากอีเวนต์นี่หว่าอะไรเงี้ย
อืม
ทำไมอยู่ดีๆมันกลายเป็นคนกลัวไปได้ไงก็ไม่รู้อะ เมื่อเราไปทำอยู่ในสตูดิโอเยอะๆแล้วแบบว่า วันหนึ่งมันไม่เคยออกมาเจอคนเยอะๆเหมือนแบบว่า ตั้งแต่มีทีวีดิจิตอลแปดเก้าปีมันก็ไม่เคยออกมาเจองานอะไรอย่างนี้เลย
พี่มดครับเหมือนอย่างวันนี้คือเป็นการปลดล็อกตัวเองไหมหลังจากนี้จะเดินหน้าเดินลุยอีเวนต์อีกไหมอ่า ไม่แล้วเหรอ
ไม่เอา พอเออ
อา
มันทำว่ามันตื่นเต้นแล้วมันมันทำว่ามันทำออกมาไม่ดีอ่ะ
มันมันต้องเป็นงานแบบไหนที่แม่ถึงจะรับอะแม่
ก็ก็รับนะปกติก็รับแต่ก็คือ โอ้โหมันก็ต้องในสตูดิโอในรายการของเราอย่างนี้ดีกว่าไหมอะไรเงี้ยมันอยู่ใน
จริงๆมันมีติดต่อมาเยอะไหมคะกับงานอีเวนต์
มีฮะโอ้โหไอ้ปา วันหนึ่งไอ้ปาล์มรับไม่รู้กี่งานนะมันทำก็บอกไม่เอาปาล์มจริงๆคือไม่ไม่ได้ดัดจริตนะแต่แบบออกมาแล้วแบบ ทำให้เขาไม่ดีอ่ะแล้วด้วยเวลาของเราด้วยเวลาของมาดามคือแบบว่า มัน fix หมดแล้วอะเนาะทั้งวันอะ
อะค่ะให้แม่ฝาก Slim Concept หน่อยค่ะแม่
ก็ Slim Concept อยากจะบอกว่า ไม่ใช่อะไรก็ได้นะฮะต้องดีที่สุดเท่านั้นเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย Slim Concept น่าจะเป็นนวัตกรรมที่ดีที่สุดณตอนนี้ที่ประเทศไทยของเราจะนำมาใช้
จ้ะ
เพื่อตอบโจทย์ทุกรูปร่างตอบโจทย์ทุกปัญหารูปร่างและที่สำคัญนะเพื่อสุขภาพของเราเองเนี่ยแหละฮะ
อืมค่ะอ่าผมขออนุญาตย้อนกลับไปเรื่องของพุฒจุ๋ยแม่ในวันนั้น
ค่ะ
แม่แม่อยากจะพูดอะไรบ้างอะ
โอ้โหไม่ทำได้ขอโทษน้องพุทธไปเลยนะแบบว่าพุทธ พี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ
จ้ะ
หมายถึงพี่ก็แค่ถามน้องว่า เฮ้ย รู้สึกว่าผิดนะแล้วเราแต่เป็นทางที่รู้สึกปกติเราโดนทัวร์ลงหรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะรู้ว่าเราทำอะไรผิด
จ้ะ
ปากเสียอะไรไปพูดอะไรคอมเมนต์อะไรแรงเกิน แต่พุทธจุ๋ยอะ คือทำอะไรผิดก่อนยังไม่รู้เลยอะเหมือนกับเราก็คุยกันปกติอย่างที่รู้ว่าพุทธมันก็เป็นเด็กของแกรมมี่เหมือนกันถูกต้องไหมฮะแล้วก็มีการพูดคุยกันปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออ อืม
แล้วก็สงสารน้องแต่เราก็รู้ว่า ได้แต่ขอโทษพุทธน่ะ พุทธ พี่ขอโทษแบบจากใจเลยพุทธบอกพี่พุทธมันก็เรียกว่าแม่นะ
จ้ะ
แม่ไม่เป็นไรเลยแม่พุทธไหวแล้วยิ่งพูดเขาว่าพุทธไหวแล้วแบบเห็นน้ำตาพุทธเนี่ย
เรายิ่งไม่
เฮ้ยรู้จักไอ้พุทธอยู่กันด้วยกันมาเป็นสิบสิบปีแบบ
ไม่เคย
ไม่เคยเห็นไอ้พุทธอ่อนแอเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้แต่ขอโทษน้องฮะ
ค่ะอย่างเจตนาของเราในวันนั้นที่เราถามคำถามนั้นไปอะแม่มันมันมันคืออะไรอะแม่
เจตนาจริงๆคือเรื่องพวงหรีดเพราะพวกเราอะสั่งคุยคุยว่า
เออๆ
จะสั่งระงับพวงหรีด
จ้ะ
เพราะว่าทุกคนสั่งพวงหรีดกันหมด แล้วก็ทุกคนก็ตกใจฮะว่าทำไมแบบว่าอ๋อเขาไม่รับพวงหรีดแล้วเราจะส่งกันไปทำไม
เออ
จุ๋ยก็กำลังหันไปแบบไป cancel พวงหรีดมาทำก็ cancel พวงหรีดเสร็จแล้วให้ให้ผู้ช่วย cancel ไปแล้วจุ๋ยกำลัง cancel อยู่ก็คงไม่ได้ยินหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องอ่ะกำลังจะมีน้องก็ จุ๋ยเขาเครียดเรื่องเรื่องคนชอบไปถามเขาเยอะพอสมควรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
พี่มดดำรู้อยู่แล้วไหมคะว่าเขากำลังจะมีน้อง
รู้ฮะก็รู้กันตลอดก็คุยกันบ้างอะไรเงี้ย
ตอนนี้ท้องแล้วเหรอะคะ
ยังบ้าเขาเตรียมตัวไม่ใช่หรอ
<chuckles>
ตัวเต็มตัว
อืม
เขาเตรียมตัวจะมีน้อง
ก็คือมีการขอโทษขอโพยทั้งพุทธและก็จุ๋ยเรียบร้อย
ผมขอโทษแล้วแบบว่ารู้สึกแบบพุทธพี่ขอโทษนะเว้ คือ อย่างที่บอกไปเลยว่า เรา เราไม่รู้จริงๆหรือแบบว่าไอ้คำถามนั้นแบบว่าจะไปทำให้สองคนก็เหมือนกับน้องเหมือนกับครอบครัวเนาะ
อืม
จะเป็นถึงขนาดนั้นเราจะโดนขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า เห็นพี่มดดำก็ออกรายการของพี่วูดดี้ พูดถึงเรื่อง drama ของที่ผ่านมาของเราต่าง ๆ อะค่ะว่า มันเป็นบทเรียนให้กับเราเหมือนกัน อืม
พอได้คุยแล้วรู้สึกว่าตัวเองได้ปลดล็อกไหมคะพี่
มันมันเป็นยังไงบ้างอะแม่
ปลดล็อก
ปลดล็อก
ปลดล็อกตัวเองไหม?
เรื่องความรู้สึกได้ระบาย
รายการวูดดี้เหรอ
จ้ะ
มันก็เหมือนเพื่อนคุยกันอะโดยปกติเราก็คุยกันตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไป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 ออกรายการวูดดี้ก็
เออ
มันก็ ก็ดีนะเหมือนแบบว่า
เออ
ปลดล็อกไม่กล้าไปออกอยู่รายการเดียวคือวันกรรชัย
เพราะอะไรคะพี่หนุ่มกลัวกลัวขยี้
เออ
ไม่ใช่หรอกมันรู้จักกันสนิทกันเยอะเกินไง
เออ
กลัวหลุดเหรอคะแม่
ฮะ กลัวหนุ่มแว้งกัด
กลัวแฉเพิ่มหรือว่า <chuckles>
เออคือแบบว่าเดี๋ยวตอบนิดนึงวูดดี้มันจะเป็นเพื่อนที่แบบว่าไม่หรอกของพี่หนุ่มก็เดี๋ยวก็ค่อยๆไปแต่วันนั้นไปหาวูดดี้เนี่ย
จ้ะ
มันเหมือนเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานอ่ะ
อืม
อย่างพี่หนุ่มเราเจอกันทุกวันทั้งวันอย่างเงี้ย
อยาก
แล้ว
วันนั้นได้คุยทั้งหมดที่เกิดขึ้นไหมคะว่าเราผ่านอะไรมาเราได้บทเรียน
ก็ได้บทเรียนก็ก็แลกเปลี่ยนกันว่าโอ้โหเราชีวิตเรามัน มันต้องทบทวนอะไรกันเยอะเหมือนกันว่าพศนี้มันอาจจะมาใช้อะไรความสำเร็จเดิมๆไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ความอัดอั้นอันนั้นมัน มัน มันนาน สะสมมานานแค่ไหนแล้วพี่มด
โอ้เยอะ ก็แบบว่ามันก็โดนหลายครั้งแล้วว่าเนาะ
จ้ะ
มันก็โดนหลายครั้งแล้วก็ก็ดีฮะทุกครั้งที่โดนมันก็เป็นบทเรียนที่ตัวเอง
เราเล่าได้ว่าเราเสพติดการอ่านคอมเมนต์
มัน
อ่านผมนั่งอ่านตลอดเลยอ่ะสังเกตว่าเมื่อทำรายการก็จะเห็นจะนั่งอ่านคอมเมนต์ในระหว่างทำรายการไปด้วยทุกรายการด้วยนะเดี๋ยวนี้
เออ ไม่ ไม่กลัวว่ามัน มันจะบั่นทอนมากขึ้นเหรอพี่มด
ถ้ามันก็มีแต่คนโกหกป่ะ ใช่ไหมล่ะ
เออ
ดีแล้วเก่งแล้วเพราะทุกคนจะได้เสร็จงานกันไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติเราอ่านในพวกนี้มันคือความจริงอ่ะ
เออ
ในในวันที่เห็นชื่อตัวเองขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ค่ะพี่มดเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบเราขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์แล้วมีคนพูดถึงเราในประเด็นแง่ต่างๆ
อีกแล้วอย่างเงี้ย
มันก็แค่รู้สึกว่าก็อย่างที่มันพูดในวูดดี้ไปหมดแล้วว่า มันได้กลับมาทบทวนนะแรกๆเรากูทำอะไรผิดวะทำอะไรผิดวะอะไรเงี้ย แต่แบบว่าด้วยด้วยคอมเมนต์เหล่านั้นนะมันจะตอบมาดำมาเลยนะว่า เออสิ่งที่คุณทำผิดคืออะไรอะไรเงี้ยก็แค่ปรับตัวเองให้ทันว่าเราเรากำลังทำกับ อยู่กับโลกเห็นไหมเมื่อก่อนเรามีกล้องตัวใหญ่ๆกันเต็มไปหมดเลยเห็นไหมทุกวันนี้คุณแค่โทรศัพท์ตัวเดียวก็สัมภาษณ์มาดำได้แล้วอะ
หลัง
สัมภาษณ์ดาราใหม่ๆได้แล้วอะ
หลังจากนี้บทบาทการทำงานของพี่มดดำที่คอนเซ็ปต์เราก็เป็นแบบที่ทำมาอยู่แล้วหลังจากนี้เราจะ soft ลงหรือเราจะยังไงระวังมากขึ้นยังแค่ไหนคะพี่
คงจะระวังมากขึ้นนะฮะเพราะคงไม่มีวันที่แบบว่าโดนทัวร์ลงหนักๆนี่คือแบบ
อืม
มันก็เศร้าเนาะมันก็โอ้เหรอวะนั่งอ่านแบบว่า ขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็แค่แบบทุกคนต้องระวังตัวเองแค่นั้นเองฮะ
ใช้คำว่าเป็นบทเรียนให้กับเรา
เป็นบทเรียนให้ตัวเอง
พี่มดค่ะ ชื่อว่าเป็นสายมูอะไรเงี้ยค่ะ มีการแบบเวลาทุกข์ใจไปไปมู
ไม่รู้ว่ามันก็ไปวาดเหมือนเดิมๆนั่นแหละมั้งอะไรเงี้ย
ตอนนี้มีมีหลักที่จะไปแบบมู
ฮะ
พิเศษไหมคะเพราะว่าคนก็แบบจะตามพี่มดว่า
พี่น้องก็ไม่รู้ว่าก็คือปกติแล้ว มันก็เหมือนกับเราเปิดรายการขึ้นมารายการหนึ่งเพื่อแบบว่าบังคับตัวเองอ่ะ ให้รู้ให้ไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ดีนะฮะจริงๆแล้วอย่างที่มาทำผ่านมา มันทำก็ว่าดีอ่ะ มันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไอ้เรื่องมูปีนี้มันเป็นปีของการมูเนาะ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบว่า โอ้มันก็เปลี่ยนขึ้นมาในชีวิตเราจริงๆเนาะ
คิดว่ามีทุกวันนี้ได้
เมื่อกี้ตอบกับวูดดี้ไปแล้วว่ามูน่ะหกสิบเลยนะ
เพราะการมู อ๋อ
ความสามารถห้า สามสิบเออ
หรอ ไม่น้อยจังอ่ะ
เพราะคนที่เก่งกว่าเรามีเยอะกว่านี้
โอเคพี่มด
ฮะ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวพูดมันก็เด็ดทุกที่อะค่ะ
โอเคพี่มด insert มาพี่มด
ขอถ่ายรูปนะคะแล้วจบจบแล้วนะคะ
ขอบคุณ เดี๋ยวว่า
ใครสั่งนูนิวบ้าง